เพื่อนๆคิดว่าบ้านหลังนี้จะมีขนาดใหญ่สักแค่ไหนกันครับ ถ้าทุกคนอยากจะพาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านสัก 4-5,000 คนเนี่ย ภายในบ้านคงจะแน่นเป็นปลากระป๋องเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ไม่ใช่กับบ้านของสุลต่านแห่งบรูไนหลังนี้ ราชวังสุดหรูแห่งนี้มีห้องถึง 1,788 ห้อง และมีห้องน้ำมากถึง 257 ห้องเลยทีเดียว และยังมีห้องสำหรับจัดปาร์ตี้หรือสังสรรค์ที่สามารถรองรับคนได้มากถึง 5,000 คนในเวลาเดียวกัน ราชวังแห่งนี้นั้นมีขนาดใหญ่มากๆครับ อย่างที่ได้บอกไปแล้ว และพร้อมให้รถหรูนั้นเข้ามาจอดได้หลายร้อยคันในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีคอกม้าติดแอร์ที่มีม้าอยู่มากถึง 200 ตัว ทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 2 ล้านตารางฟุต หรือประมาณ 185,800 ตารางเมตร ซึ่งเท่ากับว่าพื้นที่ของราชวังแห่งนี้นั้น เท่ากับสนามฟุตบอล 22 สนามรวมกันเลย ที่สำคัญครับ ราชวังของสุลต่านแห่งบรูไนนี้ ยังถือว่าเป็นที่พักส่วนตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเวลานี้